ทุกคนเคยเอาลิ้นไป เลียน้ำแข็งที่มันเย็นมากๆไหมครับ และในเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันครับ ลิ้นผมไปติดที่ เสาในตอนที่หิมะตก จะทำไงดีเนี่ยให้ลิ้นมันออกมาเนี่ย อะจึ๊กดึงออกเลยได้ไหม อาจารย์เอ๋ <laughs> มีเสียงด้วยอ่ะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องพยายามหาวิธีเอาลิ้นออกมาให้ได้ฮะแต่ว่าลิ้นเรายาวได้แค่ไหนวะเนี่ย ลิ้นคนเรายาวได้ขนาดนี้เลยเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ โหร่า มันไปไงเนี่ย อี โอ้มันไปได้แค่เนี้ย ไปตรงไหนได้ไหมตรงนี้อะ สวยอ๋อ ถ้าเราเก็บไปพวกนี้แล้วลิ้นเราจะยาวขึ้นนะ แต่ไปดิ สวย นึกว่าเก็บไม่ได้ <laughs> ผมว่าตอนนี้ต่อ โอเคสวย ถึงไหมไม่ถึงหรอ ถ้างั้น เราลองมาตรงนี้ครับ สบาย เอาเลย สิ่งที่เราต้องทำเมื่อเวลาลิ้นเราติดอย่างนี้ก็คือ พยายามยืดลิ้นให้ยาวที่สุดฮะโอ้ ถึงเลยถึงเก็บขอร้องขอร้องขอร้อง อันนี้ก็ได้ โอ้ยหน่อยเดียว มีทางอื่นอีกไหมครับ ทางอื่นอีกไหม มันต้องอย่าตื่นตระหนกนะไอ้อะไรเนี่ย เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรพวกนี้เราต้องพยายามอย่าตื่นตระหนกฮะ ตั้งสติไว้ก่อนแล้วก็ หาวิธียืดลิ้นให้ยาวที่สุด เฮ้ยตรงนี้เหมือน เบรกเกอร์มันพังนะ ทางนี้ก่อนละกัน อ๋อ ทางนี้ได้ไหม สวย เฮ้ยมาเก็บไม่ได้อะ อะไรวะเกม นี่ล่ะ ปุ๊บเฮ้ยอันนี้ได้สวยยาวๆยาวๆไปยาวๆไป เลย อร่อย ไม่รู้มันคืออะไรแต่อร่อยครับ แล้วไปไงต่อ ไปยังไงต่อ นี้มีไหม อ๋อทางนี้ไปได้โหเลย อ๋อ เฮ้ยลิ้นเราจะหลุดแล้ว นี่เรากลายเป็นเส้นเล็กๆเลยเนี่ย <laughs> เห็นก็เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่เส้นใหญ่ละเส้นใหญ่ละ แต่เมื่อกี้เราไปไม่ถึงนะฮะ อาจจะต้องมีให้เก็บอีกหรือเปล่า หรือว่าเราต้องข้ามไปทางนู้น อ๋อ แล้วก็ไปข้างบนตั้งนาน ทางมันอยู่ข้างล่างนะฮะ โอเคเราไปเปิดเบเกอร์แล้วน่าจะลิ้นยาวพอที่จะ ไอ้นี่ได้ละ ช็อต เอา แล้วไงต่อ <laughs> แล้วมันมีอะไรไหมก็ไม่มีอะไรนี่หว่า แต่ให้เราเข้ามาทำไมครับเนี่ย ให้มาโดนช็อตเล่นเหรอหรือว่าประตูเปิดแล้ว ไหนลองดูสิ ลองกลับดูหน่อยสิ ประตูที่มันปิดอยู่ตรงนั้นนะฮะ เฮ้ยไฟแดงเปิดแล้วโอเค สวย นี่คืออะไร อ๋อเฮ้ย ตัดลิ้นไม่ได้เนี่ยเฮ้ยเราก็ตัดลิ้นตัวเองได้เนี่ย เอาละ เอาละ เอา อะไรวะ <laughs> อ๋อ ลิ้นเรามันหนาขนาดนี้เลยเนี่ยเราได้ใบเลื่อยมาแล้ว <laughs> เอาไปทำอะไรครับ เอาทำอะไรครับ อ๋อตัดเสาออกเลย อี สวยโอเค แล้วก็กลับบ้านได้แล้ว เฮ้ยกลับบ้านแล้ว ถ้าเราเอาลิ้นออกไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมันนะ ก็คือเราก็ลากเสาแบบนี้ไปเลย และเสามันก็จะกลายเป็น เพื่อนรักของเราตลอดไป จบ <laughs> เกมนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเราแก้ปัญหาไม่ได้ก็หาวิธีที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมันนะฮะ อย่างถ้าลิ้นเราไปติดน้ำแข็งหรือว่าติดเสาเนี่ยก็ตัดเสามันออกเลยฮะ เอามาอยู่เป็นเพื่อนเราจะได้ไม่เหงา <laughs>